วันละเวลาก็เกินพอ ที่อยู่นอ ที่อยู่นอแต่กายอยากขอเอาไว้ โอ้ยเอาไว้อย่าเปิดลายอายเป็นห่วงยันสุขใจบ่กวงบ่กวงเขาปองรายระวังทาง ระวังทางเขาปองลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดทำการแสดง นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย การแสดงค่ำคืนนี้ครับ คำพูดใด วาจาใดกิริยาใด หากไม่เหมาะสม ต้องขอกราบประทานอภัยแฟนๆ FC พี่น้องที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจนะครับ ขอบคุณมายังผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้ความหักความเมตตา กับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาจากนี้ ผู้อยู่ขอมีชัยเด้อ ผู้ไปก็ขอให้มีโชค ขอ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกทุกท่าน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับคิดทองขอให้เป็นทอง เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ สำหรับการแสดงของทีมงาน สำหรับคืนนี้ครับขอบคุณ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับ หัวหน้าชุด เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกศิลปินค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
รจนาน่ารักครับผม นิสัยดีเรียบร้อย พูดจาเพราะ แฟนคลับ FC หน้าเวทีหลังเวทีก็อย่างนั้นนะ น้องฮักแพงลูกรัก น้องฮักแพง ถ่ายบนเวทีฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราหลังเวที พี่หน่อย สุดยอด16 โลไปกลับ สุดยอด
ผมก็นึกว่ามันถูกอยู่นะ
ไม่ถูกไม่เป็นไร
ผมไม่เป็นไรไม่ได้ครั้งเดียวนี่แหละนะ
โอ้เพิ่งผิดไงเพราะว่ามันช้าไงเดือนนี้
นานแล้วนานแล้วไม่นานแล้ว มานานแล้วไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
โอเคครับแฟนคลับ FC บรรยากาศครับผม น้องฮักแพงลงมานะไม่ไปถ่ายอ่ะเหรอไม่ไปถ่ายอ่ะ ถ่ายอยู่ เหรออ๋อ มาเก็บของก่อน โอเคโอ้ยบรรยากาศหลังเวทีโน่นสวัสดีจ้าน้องฮักแพง
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
เอา
สวัสดีทุกช่องนะครับ
ถ่ายรูปพี่นี่คุณเด้อ
น้องฮักแพง
พ่อเฮ็ดอันตอนนั้นนะ
ตอนไหน
ตอนที่พ่อเฮ็ดใส่หนูไหม
<laughs>
เสือเฮียเหรอ
สุดยอด
หนูมาพ่อแบบพ่อแบบที่หนึ่งในดวงใจแฮง
กระเทยเทา
เอาแบบว่าค่ะ
เป็นไงลูกรัก
เกิดเป็นผู้ชายหนูก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละโคตรม่วนแค่นั้นนะ
เงาะเงาะเงาะเอาหน่อยเลยออกถือว่าเป็นรจนาแล้วกันลำรอบเอาอังแพงยืนงี้เดี๋ยวให้เป็นรจนาอันนี้เป็นรจนานะเงาะจีบรจนาหน่อยดิ
น้องเขาจะได้ปะล่ะ
ได้
ต้องแบบเบาไปวะค่ะสบาย
ได้อ่ะเงาะจีบรจนาเลยเต้นเต้นเต้นก็ได้เต้นเต้นจีบก็ได้ <laughs> สุดยอดสุดยอดนี่ฮะโอเคนี่ฮะน้องฮักแพงความน่ารักนี้ไม่ขาดสายน้องน่ารัก
แป้งตัว
มันมีอยู่บ่ค่ะ
แป้งอะไร
เดี๋ยวเขาบอกว่าตูดหม้อไม่ใหญ่นุ้ย
บ่แม่นบ่แม่นว่าสิว่าบอกคนแล้วแม่วะว่าสิว่าบอกคนแล้ว
อันนี้หูเรื่องมาเนี่ย
โอ้ยตูด
พ่อหนูตอนแรกหนูเห็นแล้วหนูก็ไม่ได้สังเกตหนูคิดว่าเพื่อนน่ะเอาทานมาทา
นี่อย่าเพิ่งอันนี้ไอ้คอนวอยหาอยู่
ไหน
ยกมือขึ้นดินั่นน่ะ
ยืมเพิ่นมาดอกไปขึ้นบนก่อนโอ้ยน้อง
สุดยอดครับผม
เอาไปคืนเขา
เอาเด้อใส่เห็นงานนี่บ่
เนี่ย
FC
ครับ
นี่บ่ FC พ่อต้นบ่
แมนค่ะแมนแมน
เอา
อืม
ดี
นี่ค่ะ
ตะกี้พออยู่ขนาดไหนเอา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เสียงอีสานค่ะ
เออ
สุดยอด FC มาก ดีใจ มันอยู่เสียงอีสาน
นี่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 อย่าไปคืนนะ
คำผุนค่ะคำผุน
คำผลคำผลใช่เออต้องคำผล
ข้างหูกันอยู่เมื่อกี้
คำผล
ขอบคุณครับ
โอเคครับคำผลคำผลเขาเป็นพระเอกคำผลคำผลใช่เขาเป็นพระเอกคำผลคำผลเป็นพระเอกคำผล
นี่ล่ะเกิด
เป็นพระเอก
ทันบ่ล่ะ
ทันอยู่
เอาตอนนี้ก็ยังมีอยู่นี่
อันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะลูกสาว
16
16ทันอยู่ทันอยู่กำลังเกิดพอดี
หนูเกิดว่าท่านเด็
กำลังเกิด
กำลังเด็กหน่อยอยู่เนาะ
เออกำลังเด็กน้อยแมน
อันนี้ยังไม่เกิดเลยตอนเจ้าเป็น
เนาะเนาะครับเกิดเลยผมกันปองอยู่
อืม
เออ
ครับผม
ขอโทษครับ
นี่ครับพระเอกยาวไกลพระเอกต้นนะคำผลมาก่อนครับวันนี้มาแสดงโอเคครับน้องฮักแพงน่ารักตื่นเต้นครับผมครับบรรยากาศครับผมแฟนคลับ FC โอเคครับพ่อฮักน้องฮักแพงนะฮะน้องแพงโอเคครับน้องแต่งตัวเดินทางปลอดภัยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ความน่ารักของเจ้าเงาะกับน้องฮักแพงครับมีอะไรให้ดูหลาย ๆ อย่าง ความสนุกสนานเจอนางเอกรถแห่เอาหน่อยสวัสดีครับนางเอกรถแห่ครับวันนี้
ไอ้หยอกกันไหมเนี่ยของข่อยบ่พอ8 นาทีไหม
ให้ไปหยอกคุณแม่
หยอกไอ้แน่มันพอ8 นาทีไหม
ไปหยอกกันคุณไปหยอกแล้วโบเออเออนั่นน่ะ
ไอ้ นาแล้ว
การขอ
แล้วขนาดนี้
อืม
ไม่เอาอีกไม่เอาไปคืนเขาเด้อคนวัวก็ตามหาอยู่เนี่ย
โอเคครับแฟนคลับ FC ติดตามป๋ามดยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ ติดตามน้องฮักแพงติดตามพระเอกต้นติดตามสู่สายใยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับโชคดีทุกท่าน